เดินไกลนะเป้าหัว โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ EP นี้เราเข้ามาอยู่กันในสนามยิงปืนกองทัพอากาศนะครับเดี๋ยวเราจะมายิง ทดสอบเจ้า Colt Gold Cup ตัวนี้นะฮะ Mark 4 Series 70 นกขาวไก่ขาวนะปืนของพี่สกลนะครับเดี๋ยวมาลองยิงปั้นทำกลุ่มกัน ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับโคคัพนะครับ เอา5นัดก่อนนะครับระยะประมาณ7 หลานะครับ โอเคยิงด้วยกระสุน ไทอาร์ม230 เกรนนะฮะตัวนี้ครับพร้อมครับ Load and make ready ครับ พร้อม5 นัด โอเคครับอาวุธเรียบร้อยนะครับ ไปดูกลุ่มกันเพื่อนๆอ๋อโอ้ยมีโดดไปนัดหนึ่ง <laughs> มีโดดขึ้นไปข้างบนนัดหนึ่งครับ อันนี้4 นัดนะครับ ทำกลุ่มได้ประมาณนี้ประมาณสติ๊กเกอร์เป้าเลยเพื่อนแต่มันโดดนัดหนึ่ง นะครับปืนดีคนยิงไม่ดีเอง <laughs> ปืนดีมากอ่ะเดี๋ยวลองยิงแบบเห็นศูนย์เดินไกลดูนะครับแบบฉบับของการซ้อมดริลนะครับ5 นัดนะครับไปเดี๋ยวไปโหลดลูกก่อน นะผมวางดู5 นัดนะครับ Load and make ready โค ซีรีส์70นะครับ โคขับ มาพร้อม ศูนย์เดินไกลนะเป้าหัว โอ้โห เป็นทางเลย นิดอันโหลดนะครับ โอเคครับอาวุธปลอดภัยครับ ไปดู ได้1911 ยิงง่ายเกิน
ยังไง
มาเป็นเส้นเลยเพื่อน1 2 3 4 5อันนี้2นัดนะ1 2 3 4 5 5นัด ถ้าออกทางซ้ายอย่างเงี้ยกระตุกไกล 100% ไกลแต่ก็ยังไม่หลุดหัวนะครับมีหลุดโดนบีออกมา1นัดนะครับก็ ถามว่า รู้สึกยังไง ถ้าเทียบกับก๊อก41นะไกลมันดีกว่าแล้วเพื่อนๆเพราะว่าผมยิงก๊อก41นะ.45 ACP แต่ตัวเนี้ยไกลมันคมกว่าพอไกลมันคมกว่า มันแตะลั่นแตะลั่นอย่างเงี้ยมันทำให้เรากระตุกไกลนะครับมัน ไม่ได้ดายนะครับแต่ต้องดายหน่อยอันนี้เป็นข้อแก้ตัวนะ โอเคก็ เป็นปืนดีอีกหนึ่งกระบอกนะครับสามารถนำมาใช้ในการแข่งขัน IDPA ได้นะเพื่อนๆนะครับแต่งประมาณนี้ก็ลงแข่งได้เลยอันนี้เดี๋ยวโปรเจกต์หน้าจะเอาไปเปลี่ยนศูนย์นะครับเปลี่ยนศูนย์หน้าเป็น fiber optic สีแดงนะครับเพื่อนำสายตาให้ดีกว่านี้นะครับตัวนี้ ยังจับเป้าได้ช้าอยู่นะครับก็ น่าจะเหลือเปลี่ยนศูนย์หน้าอย่างเดียวนะครับสำหรับ Colt Gold Cup นะครับซีรีส์70กระบอกนี้นะครับก็วันนี้ก็น่าจะยิงประมาณนี้ก่อนนะครับถ้ายิงเยอะกว่านี้ สงสัยยังไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว โอเคลาเพื่อนไปก่อนฝากไปด้วยนะครับ Colt Gold Cup Trophy อ่ะ Mark 4น่าจะเป็น Mark 4แหละนะโอเคผมก็ไม่ค่อยถนัดสายม้าสวัสดีครับเพื่อนๆ ใช่